ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน จังหวัดลำปางนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อไข่ ไปแช่ น้ำพุร้อนออนเซ็น กินไข่ต้ม นี่ตรงนี้ที่ขายไข่ ตอนนี้เราก็ได้ไข่มาแล้ว เอาแค่3ใบพอ เดี๋ยว กินไม่หมด นี่โคตรร้อนเลย ไม่มีคนเลยนะ วันธรรมดาเนี่ย เที่ยวประเทศไทยต้องเที่ยววันธรรมดานี่แหละ
เลี้ยวซ้าย
ดีที่สุด มันมีหลายบาทหลายลูกอะที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ เนี่ยเล็กๆน่ารัก3ใบ20เดี๋ยวเรา เดินไป ลวกไข่กัน ที่ลวกไข่ก็ เดินไปทางนู้นลานน้ำพุร้อนห้องอาบน้ำแร่ แต่จริงๆเขาน่าจะ มีแม็กกี้ ขวดใหญ่ไว้คอยบริการฟรีเนาะ คือมาซื้อเราก็ต้องแบกกลับบ้านอะขวดเล็กอะไม่รู้ซื้อไปทำไม แล้วก็กินไข่เปล่าๆก็ได้ง่ายดี เพราะเมื่อกี้มันมีแม็กกี้ขวดเล็กแยกขาย กับพริกไทย จริงถ้าใคร เป็นคนพื้นที่อะเตรียมมาเองก็ได้เขาคงรู้อยู่แล้วแหละคนพื้นที่อะ ถ้ามาซื้อก็ต้องเอากลับบ้าน แต่เราก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไม นะ มาเดินมาถึงแล้ว อันนี้คือที่เก็บตะขอ นี่เรากำลังทิ้งไข่ไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา ไม่รู้เห็นว่า 13:51 ก็ 50 บ่ายสอง บ่ายสองห้าทีโดยประมาณ เดี๋ยวเรามาปอกไข่กินกัน นี่ ใหญ่มาก แล้วตอนนี้แม่งก็โคตรร้อน ร้อนแบบร้อนจัด เดี๋ยวรอไข่สุก ค่อยเดินมาเก็บไข่ ไม่ไหวร้อน ร้อนร้อนแบบโห ร้อนมาก จะบอกว่า ชุดที่ใส่ว่าร้อนก็ไม่ร้อนแต่แดดอะร้อน อุณหภูมิน่าจะประมาณ 39-40 องศาตอนนี้ เราตะกี้แบตกล้องหมด ลืมดู เดี๋ยวเรารอ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 55ประมาณบ่าย 2:05 ทีแต่เราไปเอาไข่เราขึ้นกัน แต่ตอนนี้โคตรร้อนนะ ร้อนแบบร้อนมาก ก็ที่นี่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน จังหวัดลำปาง ใครไม่เคยมาก็ลองมาเที่ยวดู unseen ดีเหมือนกันประเทศไทยมีที่ unseen เยอะดี ชอบ มีโอกาสก็จะพยายามไปเที่ยว เก็บไว้เยอะๆ แต่ตอนนี้ร้อนมาก ร้อน ดีแล้วใส่หมวกมาด้วยไม่งั้นแย่ ตอนนี้ ครบ กำหนดเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน ตอนนี้นั่งกินนี้ไม่ไหวร้อนเดี๋ยวเก็บไม้ให้เขาก่อน นี่จะลืมเก็บไม้นะนี่ คนอื่นจะได้ใช้ต่อ เดี๋ยวเรา ไปนั่งกินกัน นี่ร้อนไม่ไหว ก็น่าจะเป็นไข่ลวกแหละระยะเวลาก็พอไข่ลวก ร้อนจี ตะกร้าตะมูตะมีมาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปแกะให้ดูกันว่า มันจะเป็นไข่ลวกไหม ก็หลังจากที่เรา ลวกมาแล้วนะ เรามาแกะดูกัน เมื่อกี้เอาไปล้างน้ำเย็นมาหน่อยมันจะได้ไม่ร้อนตอนแกะ มาลุ้นกัน เฮ้ยโอ้ ออนเซ็นเลยอ่ะ ไม่ขี้เหร่นะเนี่ย17 นาที รู้สึกแบบ มันเค็มอ่ะมันเค็มนัว เหมือนไข่มันมีรสชาติเลย น่าจะเป็นเพราะว่าน้ำแร่ด้วยป่ะไม่รู้นะ เนี่ย กำลังสวยเลย เข้าท่า17 นาที ได้ไข่เป็นออนเซ็น ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยนะไม่ต้องใส่แม็กกี้ไม่ต้องใส่พริกไทยก็อร่อย กินรสชาติแบบ ของไข่มาเลยอะแต่ว่ารู้สึกมันจะเค็มนัวนะ มันจะไม่จืดอะ นี่ใบนี้ก็เป็นดูดิ ดึงๆเลยอะ ใครอยากลองมา <coughs> ลวกไข่ในน้ำพุร้อนออนเซ็นก็ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง กิน3ใบพอแล้ว3ใบ20 บาท มาซื้อที่ตรง ที่ทำการอุทยานที่ถ่ายให้ดูเมื่อตะกี้ ใครไม่ได้เตรียมอะไรมามีหมด แล้วรสชาติไข่เค็มๆนัวๆเนี่ย กำลังดีเลย แต่ติดที่อากาศมันร้อนไปนิดนึง ถ้ามันเวลาประมาณบ่าย 2อ่ะมันก็น่าจะร้อนอยู่แหละ เลอะมือหมด <laughs> ใครอยากจะมาก็ลองมากัน มีโอกาสมาลำปางก็อย่าลืมอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ มาลวกไข่กินกันฟินๆ มาลองดูได้มาลองแช่เท้าอาบน้ำแร่แช่สปาตัวมีหมดทุกอย่าง ของขายบริการมีหมดมีของกินเยอะเลยเมื่อกี้ไปเดินดูมาแล้ว ก็ฝากไว้ ลองมาเที่ยวมาเล่นดูกัน ครับ